วัฏฏกปริตร เป็นคาถาป้องกันไฟ สวดในวันไหนก็ได้
อัตถิโลเกสีลคุโนสัจจังโสจยนุตดยัง เตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตตรัง อาวัชชิตวาธัมมบลังสริตวาปุปเกชิเน สัจจบลมวัสสายาสัจจกิริยมกาสหัง สันติปัคคาอปัตตนาสันติปาดาอวัญจนา มาตาปิตาจนิคันตาชาตเวดปฏิกมา สหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉลิโตสิกขี วัฏเทสิโสลสากเรสานิอุดกังปัตตวายทาสิกขี สัจเจนะเมสโมนัตถิเอสาเมสัจจปารมี ติ